จะพาไปนี่
อะไรนะไปเที่ยว
อเมริกาละสิน
อะไรนะ
อเมริกาละสิน
เอามีนาสินไม่ได้ <laughs> อยากเล่นหนังอยากเล่นหนัง ที่นู่น อะไรนะฮะจะตีผม ข้อหาไลฟ์พร้อมโรเซ่โรเซ่เขาไลฟ์อยู่เหรอ <laughs> ตอนนี้ <laughs> ผมขอโทษ <laughs> อ๋อ
ลูกดื้ออะ
สุดยอดไปเลยนะฮะ ผมชอบเพลงของพวกเขามาก ผมฟังบ่อย พี่พิมพ์สวัสดีเจ้า เพิ่งถ่ายงานเสร็จกับพี่พิมพ์ แมกกาซีนนะครับ สวัสดีเจ้าเมื่อกี้มาทางพี่บิ๊กโชว์พี่พิมพ์เลยนะจ๊ะ คิ้วได้รับการเขียนมาโดยคุณไว้นะฮะอากามอสเมคอัพ นะจ๊ะพี่พิมพ์ กินองุ่นไหมฮะ อร่อยนะครับ นี่อ่านเม้นผมหน่อยอ่านแล้วนะครับ เด็กน้อย พี่ได้อ่านเม้นของน้องแล้ว ครูเปลี่ยนห้องสิ
เพราะบางโรงเรียนมีนักเรียนเปลี่ยนห้องนะ
รอมีด้วยเหรอ
จริง
ตอนเรียนตาการคุณก็ครูเปลี่ยนห้อง
อืม
เอ้ยไม่ใช่ตอนเรียนตาการคุณคือนักเรียนเปลี่ยนห้อง
นักเรียนเปลี่ยนห้องอืม
แล้วก็มาอัสสัมคือครูเปลี่ยนห้อง
อืม
เราเรียนเรียนกิตติวิทยาคือครูเปลี่ยนห้อง
โอเคเตียบเด็กน้อยอยู่ครูเปลี่ยนเถอะ
เด็กน้อยประถมใช่ครูเปลี่ยน
อืม
พอมาตาการคุณเนี่ยต้องไปเรียนตามตึกหมวด
อืม
หมวดวิทย์ต้องไปเรียนตึกหมวดวิทย์คณิตก็เป็นหมวดคณิต
มันจะมีวิธีเวลาเดินอืม
ใช่ เราจะมีห้องประจำชั้นหนึ่งห้องเลยนะ
อืม
ทุกตอนเย็นต้องกลับมาทำความสะอาด นะฮะ ถึงน้องๆนะครับใครเคย ดูแลต่อด้วย รวมถึงห้องพักห้องอะไรนะ ชั้นสองห้องริมซ้ายนะฮะ ก็เป็นห้องประจำชั้นเหมือนกันนะครับผมหมวดภาษาไทยติดกับห้องพักครูก็ฝากน้องๆดูแลต่อด้วย แล้วมีห้องไหนอีก อ๋อห้องห้องตอน ยังไงนะเนี่ยมีเด็กตาการคุณอยู่ในนี้ไหมใครโอ้เขาต้องเรียนหนังสือเอ้ยมัธยมเปิดอย่างนะเขาเปิดแต่ประถมใช่ไหม ไม่มีเลยแสดงว่าไอ้สิ่งที่ฝากฝังไปไม่ได้รับการฝากฝังเลย จะมีไม่น่าจะมีแล้ว ที เค Bike นี่คือจริงๆสมัยก่อนเป็นชมรมแบบจักรยานแต่ละการคุณอะไรเงี้ยซึ่งผู้ที่ทำชมรมเอาไว้ก็คือคุณน้าของผมเองนะฮะคุณน็อต นะผมก็มารับช่วงต่อนะฮะในวัยของผมชมรมถูกปิดไปนานแล้วแล้วก็ผมมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง ที เค Bike มี ไม่น่าจะมีน้องๆที่เคยอยู่ ที เค Bike ตอนนั้น ที เค ที เค Bike ไม่มีผู้หญิงเลยทุกคน ที เค Bike มีแต่ผู้ชาย นั่นไงไม่อ่านเม้นหนูหนูจะร้องไห้แย้ว พี่อ่านแล้วนะหนูอย่าร้องไห้นะ นะครับ พี่ได้อ่านแล้วหนูห้ามร้องไห้เด็ดขาด ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันใน ในไหนดี เวยปอและอีชิปอก่อนดี อันนี้คือผมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะไรเลยเหรอที่ผมคุยคุยอยู่เนี่ย ใช่ไหม ใช่เพราะว่าวับแวบวับแวบผมมันหายไป เออเนี่ยตอนแรกมันวับแวบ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 เป็นฟิลเตอร์ นี่นะฮะเป็นฟิลเตอร์เฮ้ยนี่ชมพูชมพู โอ้ กลับมาใส่หนวดนะครับ นะครับ ไปลุ้นกันนะฮะว่าผมจะไลฟ์ต่อในอีชิปอหรือเวยปอนะครับ ตัดสินใจก่อน <laughs> นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวไปไลฟ์ต่อจริงๆนะ ไปเจอกันใน Account